ไอ้ไอ้นายม้วนดิ
เก็บเลยดิ ม้วนดิ
ตื่นกันทั้งแผง ตื่นกันทั้งอำเภอ
อืม
เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
ปลาไปไหนแล้ววะ
เห็นไหม
โวยไก่ลิบเลยค่ะ มันรูดไปเรื่อยนะไอ้โอ๊ต
อืมก็ใช่ดิกู
ระวังหลุดนะน่ะนั่นน่ะกูเห็นสายมันพันอยู่นะมึงปั๊มมันน่ะ นั่นน่ะสายน่ะนั่นน่ะลอยน้ำมันน่ะน่ะน่ะ ไอ้ไอ้นัดมึงหมุนของมึงเข้ามาคู่เลยให้มันพันกันไป
เหรียญใหญ่
เออมึงเอาหมุนของมึงเข้ามาด้วยเลยมันพันอยู่ของคนเนี่ยเหมือนยี่สิบโลอ่ะ
<laughs>
ไม่เจอสายไหนวะ
ทางเข้ามาใช่ไหม
มันจะเข้าออกทำไมแล้ว
หมุน
เล็กนึงอะ
หมุนเลย
เห็นนะเห็นนะ
ไอ้เหี้ยกูโดนด้วยอีกเนี่ย โอ้ยเอ้ยกูสาไม่เกี่ยวเขา
โอ้โหอีลุงยุงดังมาก
อย่าอย่าม้วนสี่กันเด้อยกพร้อมๆกัน เออเยอะเข้ามาแล้วกอเข้าไปใหม่
ครับ
เออแล้วก็เยอะเข้ามาใหม่
กินตัวเดียว
หอยนายนั่นแหละสี่พันอยู่เนี่ย
สี่คัน
กูก็พันอยู่เนี่ย
<laughs> ติดสี่คันเลยตัวเดียว
ไม่เจอแค่เลย อ้าวแล้วหน้าไฟไปไหนอะเหลือดวงเดียว
ในมือพี่อันนั้นอันนึงไง โอ๊ตอันนึงนะบนหัว
ไปหย่อนทีละคนเดี๋ยวกูก่อนพวกมึงปล่อยก่อนนะ
อืม
ค่อยๆหย่อนไว้
อืม
เออ ปล่อยก่อนค่อยๆหมุนตามไว้เฉยถ้าใครหลุดคนหนึ่งมันจะได้รอดไป เดี๋ยวกูเกี่ยวสายไปแล้วอย่าเพิ่งนิ่งๆไว้
ใจเย็นทาเคชิโอ้โหปั่นอย่างเดียวเลยอะ
เฉย
นี่แหละเพราะมันคนเดียวอะ
ไม่ใช่เฮชิ
ๆเฉยๆ กูเกี่ยวสายไปแล้วเนี่ย
บอกให้ค่อยๆค่อยๆร้านจิ๊บหาย หวานไว้หวานไว้
เห็นไหมครับไต่ลุงตุงนางอยู่
อ่ะเอ้ยโอ๊ตปล่อยย้อนก่อน
อืม
เดี๋ยวพี่ละคัน ถ้าคันไหนขาดมันจะได้อยู่ไง ไปถือทวิ่งคนได้ปะ ไปกูเอง ไปถือทวิ่งคนนึงอ่ะ
โอ้โห
อื
กินสี
โอ้ยเหี้ยมันกินข้ามฟากมาไอ้สัส
เอ้าไม่ขาด
เลยวะเนี่ยสีชมพูเนี่ย
เออเสร็จเลย
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยนั่นนั้นเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
กูอยู่
มึงไปรวบอีเส้นนี้ไม่ได้ดิเชือกอะสายอะ
กูยังขาดเลยเนี่ย
โอ้โห
ของผมนี่ลง
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตจะเพิ่งเดี๋ยวมึงเอาลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั่นดิมึงจะปั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ดิ
มึงอย่าเพิ่งปั่นย้อนให้ขาดทีละคันปลาตัวมันใหญ่อะน่ะ
ครับ ผมหย่อนไปแล้ว
อย่าอย่าอย่า
เออมึงเอานี่ไปเก็บ
โดนเยอะ
วิ่ง
ผมเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเอาไม้ไปดิไม้ไปดิ
รถหลอกไว้นะ
เท่าไหร่เนี่ย
เปิดรถหลอกไว้นะพี่นะ
โอ๊ตปล่อยไปก่อน
เออนี่มันมีแค่เบ็ดไอโอ๊ตพันกับเบ็ดไอ้นั้นอยู่เฉยแค่นั้น
โอ๊ตมางี้
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เฮ้ยยกยกไอ้นายมือนี่เนี่ยมายกอีสามคันนี้ให้หมดเลย
ไม่ต้องมึงไม่ต้องไปดิ
นาย ไอ้นายมึงไอ้นายวางเป็นยกสายครับสามคันนั้นหมด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกำลัง องเบ็ด
มันมีเอ็นอีกอันหนึ่งสีขาวๆใครอีกอันมั้ง
โอ๊ตมานี่โอ๊ตล้างมาหากูนี่
นี่มาฟากนี้
เดี๋ยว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 มามานี่แล้ว
โอ้ย
ไอ้โอ๊ตมึงเกี่ยวอยู่นิดเดียวเด้อ
เออ หวยมันเนี่ยมันเดินอย่างเดียวเลย
ตายวะเนี่ย
พี่พี่เสกพี่ต้องมาฝั่งนี้
อืมเอาฮะมึงยกอีสามคันนี้ไปดิ ยกอีสามคันนี้ข้ามไปไอ้โอ๊ตรอดมา
ยกมึงเอ้ยมึงเก็บสาม เออยกยกยกกูก่อนนี่
ยกยกยกมาเลย
ยกไปนี่เลย
โอ๊ตกอยกมาเอามา
ไปวางไปวางข้างนี้
ไอเอาเอาอีคันเบสก่อนไหมก่อนมันยังพันอยู่อีกคันนึงอ่ะไอไอโอ๊ตปั๊มเลย
ไปวางเลย ไปวางลง
โอ๊ตมึงปั๊มเลย
ถือไว้ก่อนก็ได้
หรือลงนะเนี่ย
ถ้ามันเข้าก็เข้าไม่
ปั๊มไม่ได้ปั๊มไม่ได้พี่ปั๊มไม่ได้
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนมันกลับมาแล้ว
กลับแล้วกลับไปนู่นแล้ว
เอาถ้าวิ่งมาดิ
ตัวอย่างนี้
นี่อ่ะ วุ่นจริงเนาะ
โอ้คันเยอะ ไม่รู้กินคันไหนด้วย
มัน ไอ้เหี้ยไหนดูสายดิ
แต่เอ็นเบสนี่ยังพันอยู่นะ
ไอ้สัตว์ มันเหมือนกินอีคันเบสเลย
แต่มันมีสายสีขาวๆอยู่ข้างหน้าอันนึงเนี่ยคันไหนไม่รู้นะเห็นไหมเนี่ย
อืมดูให้
เหมือนเหมือนกินคันนี้ว่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เหมือนกินอีคันเบสอ่ะ ไม่ใช่คันนั้นนะคันเบส อีคันนั้นนะกูเห็นเบ็ดตัวเบ็ดเลยไอ้โอ๊ตคันที่มึงอะนะ
อืม
เออเนี่ยตัวเบ็ดมันเกี่ยวอยู่นะนั่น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 นะ
ใช่ไหม
มันกินอีคันเอะสีส้มๆอ่ะ
เฮ้ยเก็บคันนี้เดี๋ยวคันนี้พัน
มันเป็นแล้วมันใกล้ มันจะไปเข้าป่าดิ
เฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นจะพุ่งไปล้างมันดิ
เก็บคันนี้ดิเก็บดิโดนติดไปแล้ว
ติดแล้วนะ
โอ้หน้าไฟแล้วเหรอกี่ดวงอะ
เดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้นวางอยู่ใช่ไหม
กลับแล้ว
มันแบบหมด อ๋อมีเหมือนกันนี่หว่า
เดี๋ยวตรงนู้นตรงนู้นวางอยู่ใช่ไหม
กลับแล้ว
มันแบบหมด อ๋อมีเหมือนกันนี่หว่า
เนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเบาเบาเบา กูรู้แล้วปลาวิ่งที่ไหนอะไปโอ๊ตล้างมาหากูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยังไม่ต้องมึงยังไม่ต้องดึง
โน่นโน่นปลาอยู่เส้นนู้น
นู่นนู่นออกเส้นนู้นน่ะ
เออ
เส้นล่างที่พันอยู่เนี่ย
สีส้มนน
นี่มาหากูนี่
เอ้ยเหี้ยปลากินสีส้มเหรอ
มานี่มันไม่ใช่ปลาแล้วนั่นมันขาดกูดูเป็น
เฮ้ยอย่าดึงแรง
อย่าดึงแรง
ไอ้นายลงมาไอ้โอ๊ตลงมานี่ มาคนนึง
วางคนทางแล้วตอนนี้
ปล่อยปล่อย
ปล่อยไปก่อนของหามยังไม่หมดเดี๋ยวกูลากเข้าเองมึงจับสวิงเลย
มึงลากถึงได้ไงนะ
ถึงเดี๋ยวกูถอยหลังเอา เออเห็นตัวไงก็ได้ว่ะเพื่อน
เอาแล้ว
เชื่อฝีมือดิ
เลยว่าหงายท้องหงายใต้ตกน้ำก็
เนี่ยไอ้เส้นสีขาวนะปลาอยู่ไหนนะเห็นแล้วนะ
อืมก็เนี่ย
โอ้ยังมีแรงอีก
ไอ้เหี้ยกระชังก็ล่วงน้ำไปเลย เหี้ยที่เห็นเป็ดทั้งนั้นเลยเหี้ย
เฮ้ยไม่ต้องไปปั๊มมันนะมันเสมอหานี้แล้ว
เป็นโอ้ย ไม่ใช่เส้นนี้แน่นอน
คาดว่าตัวกิโลครับ
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่อะ
อืมมันพันเยอะ
เซียนโอ๊ตคาดว่าตัวกิโลครับตัวนี้
ไอ้ที่ผายเกี่ยวหลักแล้วด้วยเด้อไอ้โอ๊ตระวังขาดระวังขาดจะเกี่ยวหลักแล้วเนี่ย
แล้วเลย
ยังติดอยู่ มายกคันนี้ก่อนดิ
ไอ้เหี้ยมึงได้แค่ไหนวะกูอยากเห็นวะ
คนจะปั๊มมากเลย
โอ้ย ปล่อยก่อนวะ
ปล่อยปล่อยไปเลย
ของเราไม่เท่าไหร่อะกลัวของเขาไอ้ที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเซ็กเซ็ก
ไปของหลักอันนึงอะ
ที เบาเบาเบา เบาเบาเบา
ว้ายตัวนี้จ้ะ
เฮ้ย ไม่เล็กนะ
สวิง
หัวมันยังไม่เชิดเลย
ไอ้นัทมึงต้องมาช่วยกู
ยอมแล้ว
เรา
รถติดไป
โอ้โห ติดปลายวะถอยหลังหน่อย
ปลาตุ้งใจลอย
อุ้ยไม่เล็กนะ
ไซส์เดียวน่ะ มึงติดอะไรที่อักอักอยู่คนเดียวมันน่ะ โอ๊ตหลัก
มองไม่เห็นวะอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ตรงไฟกันน่ะ
สองไงล็อกอยู่นี่
เบรกมาแล้ว
กูก็จะล่วงน้ำ
รถหลักดิ
ลองล็อก
หัวถามนี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแล้ว
เดี๋ยวกูเอง
มึง
มึงมึงจุ่มไปเลยมึงต่อตักเลยมันจะยอมแล้ว
มึงร้อยตักเลย อยู่ขวาอยู่ขวา
หาอีก
งัดแล้วงัดแล้วเพื่อน
มามางี้ยกมางี้ดิ
เข้าบอล โอ้ลงอย่าเป็น ทุเรศเชื่อ
เอาทิ้งทิ้งหมดแล้ว
ทีนึง หมดแล้วร้อยร้อยแล้วนะ
อุ้ย
กูว่าหมดแล้ว
หลักเออ คนหลักแล้ว
ชนเลยนะตักเลยนะตักเลย
ตักเลยเดี๋ยวยอมแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ถูความไม่เฉยนะ
อืม
การความไม่เฉยนะ อ่ะยกความไม่ดีทำให้ถ่ายตึงไว้เฉยเออเดี๋ยวกูด้านเอง
อืม
ทำให้ถ่ายตึงไว้เฉย นะกูได้ปล่อยได้
เข้าแล้วเรียบร้อยสี่
ดูดิ
ได้ไหม
ใหญ่เท่าตัวนัดอ่ะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืม
ตัวใหญ่อยู่นะ
ห้าโลกว่า
เอามาปลดก่อน
อืม เอามาแกะก่อนพอดีเลยไม่ได้ลงเบ็ดนะ
ปลดก่อนแล้วก็กูไม่เอากูขึ้นแล้ว
ปวดแขนชิบหาย
มึงส่งด้ามมาแล้วมึงจะได้จับขึ้นมา
อะไรเอาไม้มาดิไม้
นี่ครับ
เอาไม้มาเดี๋ยวกูดึงขึ้น
ถ่ายดิถ่ายตัวปลาดิ นี่โอ้ย บาเลอร์
เขียนหน้า
มันคือปลาอะไรปลาหลุดหรืออะไร
แบบปล่อยนะไอ้สัตว์
เออ